สวัสดีค่ะ ข่าวนอกสนามในวันนี้นะคะ ก็มี2ข่าวเด่น ก็เกี่ยวทั้งตัวฟุตบอลนะคะ แล้วก็กรรมการนั่นเอง เดี๋ยวมาดูกันว่ามีข่าวอะไรบ้าง เริ่มต้นที่ไลน์แมนโดนพักงานค่ะ เหตุเพราะพฤติกรรมของเขาค่ะ ก็ได้มีการประกาศบทลงโทษของคอนสแตนติน ฮัสซีดาคิสนะคะ คนนี้เขาเป็นผู้ช่วยผู้ตัดสินในเกมพรีเมียร์ลีกนะคะ นัดล่าสุดเมื่อลิเวอร์พูลพบกับอาร์เซนอลนะคะ ก็คือที่เสมอไป2-2นั่นเอง โดยที่ ถูกพักงานนะคะ อย่างไม่มีกำหนดนะทุกคน เพราะว่าแสดงพฤติกรรมที่ไม่ดีเอาซะเลย คอนสแตนติน ฮาซิดาคิสนะคะเขาทำท่าคล้ายกับชักศอกใส่แอนดรูโรเบอร์สันนะคะ ที่เป็นแบ็กซ้ายของลิเวอร์พูลนะคะ ตอนที่ตัวโรเบอร์สันเนี่ยเขาเข้าไปสอบถามถึงการทำหน้าที่ในช่วงจบครึ่งแรกค่ะ ซึ่งหลังจากนั้นผู้ตัดสินพอลเทนี่กลับแจกใบเหลืองให้ดาวเตะทีมชาติสกอตแลนด์ด้วยนะคะ กลับกลายเป็นประเด็นเดือดในหมู่แฟนคลับต่างๆค่ะ องค์กรผู้ตัดสินฟุตบอลอาชีพแห่งอังกฤษนะคะ ก็ได้ออกมาแถลงการณ์ค่ะว่า จะไม่มีการแต่งตั้งให้คอนสแตนติน ฮัสซิคาดาคิสเนี่ยทำหน้าที่ในการแข่งขันทุกรายการแบบไม่มีกำหนดเลย แล้วก็จะทำการสอบสวนหาข้อเท็จจริงค่ะ เมื่อเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะคะ ทางด้านกระแสของแฟนบอลเนี่ยในโลกโซเชียลนะคะ บางส่วนก็เรียกร้องให้คอนสแตนติน ฮัสซิคาดิสเนี่ยถูกปลดออกจากการเป็นผู้ตัดสินฟุตบอลอาชีพนะคะ ด้วยท่าทีที่ไม่เหมาะสมเนาะ เดี๋ยวต้องมาดูค่ะว่าบทสรุปในช่วงท้ายจะเป็นยังไงค่ะ ต่อด้วยนะคะในเรื่องของมาโครอยต่อสัญญาดอร์ทมุนด์ค่ะ สำนักข่าวบิลรายงานมานะคะว่ามาโครอยกองหน้าของเสือเหลืองโบรุสเซียคอสมุนนะคะ แห่งบุนเดสลีกาเยอรมนีเนี่ยเขาเตรียมต่อสัญญากับต้นสังกัดเพิ่มค่ะ ปัจจุบันนะคะรอยเขาอายุได้ประมาณ 33 ปีแล้วนะคะ เหลือสัญญาอยู่กับดอร์ทมุนด์น่ะจนถึงฤดูกาลปัจจุบันเท่านั้นนั่นเองค่ะ ก็เลยไม่แปลกใจนะคะที่จะมีการทำสัญญาร่างขึ้นเพิ่มค่ะ รอยนะคะจะรับค่าเหนื่อยลดลงจากเดิมปีละ 12 ล้านยูโรเหลือเพียงแค่ 7 ล้านยูโรนะ โดยตอนนี้เหลือเพียงการลงลายเซ็นอย่างเป็นทางการเท่านั้นค่ะ รอยนะคะเขาย้ายมาอยู่ดอร์ทมุนด์เมื่อประมาณปี 2012 นะคะ ปัจจุบันก็ได้รับการแต่งตั้งเป็นกัปตันทีมด้วยนะคะ ก็เจ้าตัวก็ลงสนามให้ต้นสังกัดปัจจุบันไปแล้ว 379 นัดค่ะ ยิงไปแล้ว 161 ประตูค่ะ ก็ยังคงยินดีนะคะกับทางทีมเสือเหลืองนะคะ แล้วก็ตัวรอยด้วยนะคะ ที่ยังคงอยู่กับทีมเดิมเป็นกัปตันเหมือนเดิม แล้วก็ถึงค่าเหนื่อยจะลดลงนะ แต่เชื่อว่าเขาคงอยู่แล้วสบายใจที่สุดนะคะ แล้วก็ได้โชว์ ศักยภาพของเขาได้มากพอตัวค่ะ อย่างน้อยนะคะ เราก็ยังคงเห็น มาโครอยนะคะ อยู่กับทีมเก่านะคะ แล้วก็ พาทีมเก่าไปให้ถึงถ้วยรางวัลนั่นเอง ข่าวช่วงนี้นะคะ ก็ยังคงติดตามข่าวต่างๆของนักฟุตบอลนะคะ สโมสรต่างๆ ทีมต่างๆนะคะ เราจะไม่แบ่งแยกนะว่า พรีเมียร์ลีก ยูโรแชมเปี้ยนลีก ยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ เซเรียอา ลีกเอิง หรือแม้แต่บุนเดสลีกานะคะ เราจะ นำเสนอข่าวในทุกๆลีกนะคะ เพื่อจะได้ รับข่าวสารไปพร้อมๆกันนะคะ ขอบคุณข้อมูลดีๆด้วยนะคะ จาก 2 ข้อมูล 2 แห่งนะทุกคน สามารถไปตามหาอ่านกันได้นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะ ก็รวบรวมข่าวเอาไว้แล้วค่ะ ส่วนมากก็จะหยิบมาประมาณ 2 ข่าวหรือ 1 ข่าวนะคะ ต้องดูด้วยว่าข่าวนั้นยาวหรือสั้นยังไงนะคะ อย่างอันเนี้ยข่าวค่อนจะสรุปรวมย่อสั้นๆมาแล้วนะคะ แล้วก็เป็นข่าวที่หลายคนน่าจะรู้จักนักฟุตบอลหรือแม้กระทั่งเกาะสนามเกาะ เรื่องเด่นๆที่หลายคนเนี่ยตามอยู่ในโลกออนไลน์อยู่แล้วนะคะ หยิบมาพูดให้เพื่อนๆได้ กระจ่างใครที่ไม่ได้ดูฟุตบอลอย่างน้อยก็รู้แล้วว่าอ๋อนอกจากเสมอกันแล้วยังมีข่าวเรื่องของคณะกรรมการนะคะที่ทำท่าทีไม่เหมาะสมด้วย ถ้าวันนี้ผิดพลาดประการใดพูดจางงๆยังไงต้องขออภัยด้วยวันนี้ขอขอบคุณทุกการติดตามและพูดคุยนะคะหวังว่าจะถูกใจกันวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ